สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะด้านหลังของอาจารย์นี่ก็คือปราสาทตามอนนะคะปราสาทตามอนนี่นะคะเห็นไหมเป็นปราสาทโบราณนะคะวันนี้ได้พาทุกท่านมาลงพื้นที่ทางวัฒนธรรมนะคะตรงนี้เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านได้ดูวันนี้เราได้มาเดินสำรวจอาองค์ปราสาทนะคะเพื่อที่จะเก็บข้อมูลนะคะแล้วก็เก็บหลักฐานต่างๆเอาไว้นะคะเพื่อที่จะการเขียนข้อมูลขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นแนวทางหนึ่งทางวิชาการนะคะเพื่อให้กลุ่มคนได้เห็นถึงความสำคัญนะคะของอาข้อมูลแล้วก็ประวัติศาสตร์แล้วก็ความเป็นมานั่นเองนะคะท่านผู้ชมนี่คือปราสาทตามอนที่วันนี้ที่อาจารย์ yasothara นะคะได้ลงพื้นที่บ้านปราสาทนะคะตำบลบัวเชษฐ์อำเภอบัวเชษฐ์จังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็ได้มาทำการเก็บข้อมูลนะคะปราสาทตามอนนี้ไว้นะคะอันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมด้านศาสนสถานทางพระพุทธศาสนาที่มีการสร้างขึ้นมานับหลายร้อยปีมาแล้วนั่นเองซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งทางประวัติศาสตร์เป็นพื้นที่หนึ่งทางวัฒนธรรมที่สำคัญแล้วก็เป็นวิถีชุมชนที่มีความสำคัญทำตามระแวกนี้แล้วก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งที่ได้สร้างขึ้นมานะคะแล้วก็ได้มีการจัดกิจกรรมในสถานที่นี้เมื่อหลายร้อยปีก่อนนั่นเองนะคะดังนั้นเราจะทำอย่างไรให้พื้นที่ตรงนี้มีความสำคัญของชุมชนแล้วก็เป็นการชูอัตลักษณ์ทางพระพุทธศาสนาให้กับชุมชนและก็สามารถเป็นจุดแลนด์มาร์คหนึ่งนะคะในการที่ชุมชนจะได้รับอะไรจาก โบราณสถานแห่งนี้ชุมชนจะได้รับประโยชน์อะไรจากโบราณสถานแห่งนี้จะได้รับมูลค่าอะไรจากการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและเราจะโปรโมทอย่างไรนะคะให้เกิดประเพณีนิยมตามฐานคติทางพระพุทธศาสนาและเราจะจัดกิจกรรมอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับทางพระพุทธศาสนาที่มีความสำคัญกับพื้นที่ปราสาทตามอนแห่งนี้เพื่อที่จะไม่ให้ปราสาทแห่งนี้เกิดความเงียบเหงาเพื่อที่จะไม่ให้ปราสาทแห่งนี้นะได้ทิ้งรกร้างเพื่อที่จะไม่ให้ปราสาทแห่งนี้นะฮะอยู่แบบโดดเดี่ยวอย่างอย่างอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะไม่มีมูลค่าอะไรเลยไม่มีคุณค่าอะไรเลยดังนั้นเราในฐานะที่เป็นนักวิชาการนะคะเราก็ควรที่จะมาคิดร่วมกันว่าเอ๊ะเราจะทำตรงนี้ให้เป็นปากท้องของชุมชนได้อย่างไรให้ชุมชนได้ โอกาสนะคะให้ชุมชนสามารถสร้างรายได้แล้วก็สามารถเชิดหน้าชูตาให้กับชุมชนสังคมแถบนี้ได้อย่างไรนะคะอันนี้ก็คือวันนี้อาจารย์ได้ลงพื้นที่ทางวัฒนธรรมที่นี่นะคะกราบขอบคุณครับสวัสดีค่ะ